พิมพ์เพื่อเปิด spindle S 1500
พิมพ์ตัว S แล้วก็1500
M03
M 0
End of box
N of box EOB อ่ะ
Input ให้ insert
Insert
Cycle start ยัง เปลี่ยนเป็น hand jog เพื่อจะเคลื่อนที่
MPG
MPG เพื่อจะเคลื่อนที่ทูน เปิดประตู ไม่ออกนะ หรือว่าไอ้นี่มัน ต้องปิดประตูก็ได้
มันจะล็อกใช่ไหม
MDI ไหม
MDI DI S 1500 M03 End of box Insert Cycle Start ปุ่มเขียว
เปิดประตู
เปิดประตู
นี้คุณใช้สองมือ นี้จะเคลื่อนที่เพื่อมา ปาดหน้าหนึ่งครั้ง ปาดหน้าทีนี้เราจะเซตทั้ง ชดเชยความยาวทูลกับเป็นศูนย์ชิ้นงานพร้อมกัน พร้อมกันนี้วิธีการทำยังไง วิธีการเลื่อนเราจะใช้ handle ในการเลื่อนคือ MPG รูปพวงมาลัยเราจะใช้พวงมาลัยมัน เลือกแกน X แกน Z แล้วแต่ละความเราจะเลือกอันนี้คือความไวในการเคลื่อนที่ 1 2 3เราสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเคลื่อนที่เท่าไหร่ ผมจะเคลื่อนที่แกน Z แกน Z ก็จะเคลื่อนที่เข้ามา
ช้าไป
เห็นไหม ถ้าไกลไปก็100
แรงเลยอะปื๊ด
ใช่ พอมาใกล้แล้วเลื่อนเคลื่อนที่แกน X เข้าไปให้อยู่ใกล้ๆชิ้นงานเราต้องมองทางไหนเปิดได้เลยไม่มีปัญหา
ปั๊ม
เนี่ยระยะให้ระยะมันคุณสามารถปาดหน้าได้ เฮ้ย แล้วมึงไม่ใช้ทุนเดิมอ่ะ ใส่เข้าไปแล้วเปลี่ยนมาใช้ทุน5
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เสียวจัง
เลื่อนเข้าไป ใกล้แล้วความเร็วเร็วไปแล้วก็เปลี่ยนความเร็วเหลือ10แล้วก็ค่อยเลื่อนมาจนกว่าจะแตะชิ้นงาน การเคลื่อนที่รู้ว่าเนี่ยอันไหน Z บวกอันไหน Z ล็อก อันไหนแกน x อันไหนแกน Z อันไหนแกน x ชี้เลยชี้ที่ป้อมอันไหนแกน x แกน x
หืม
เนี่ยมันผิดแกนแล้ว
เอ็กก็นี่ไง
ผิดแกนแล้ว x คือ diameter มันป้อนเข้ามาได้ไงเนี่ยโปรแกรมเนี่ย x คือ diameter z คือความยาวคือต้องรู้ z บวก เวลาเราเขียนโปรแกรม z บวกคือ ออกจากชิ้นงาน เหมือนกัน x ถ้ายิ่งบวกมากๆยิ่งออกจากชิ้นงาน ถูกไหมดังนั้นในแนวทิศทางบวกคือทิศทางออกจากชิ้นงานไม่ว่าจะเป็น z หรือ x เห็นไหมทีนี้เวลาเราจะเคลื่อนที่เนี่ยเราต้องรู้ว่าทางไหนเป็นบวกทางไหนเป็นลบมันจะมีตัวหนังสือบอกเนี่ยบวกกับลบเรากำลังเคลื่อนที่แกน z ไปในทางลบเราก็หมุนไปทางลบ นะ เราเลื่อนมาจนกว่าจะโดน ยัง อีกไกลไหม
โดนแล้ว
โดนแล้วพอโดนแล้วเราก็ปาดครับปาดเข้าไปก่อน ปาดออกหรือปาดเข้าก่อนก็ได้เราจะปาดออกก็ได้แล้วก็ปาดเข้าไป ปาดทีนี้เราต้องดูให้เกินกึ่งกลาง
มันโดน
เราเปิดสโมกดูได้เลยเนี่ยไม่มีปัญหาเหมือนเรากลึงปกติอะ แต่พยายามเราจะผิดแกน
ถ้าผิดแกงก็ตึ้ม หมุน
เราปาดพอปาดเสร็จแล้วหมุนออก เลื่อนเคลื่อนที่ออก จริงเลื่อนไวก็ได้ เลื่อนคูณร้อยก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับ พอเราได้ตำแหน่งนี้แล้ว เรา ไม่ต้องเลื่อนออกจนสุดเราให้เลื่อนออกมาประมาณที่สามารถกลึงปอกได้ พอครั้งต่อไปเราจะเซต x ไม่จะเซต z แล้วเราจะเซต x ให้อยู่ในประมาณกลึงปอกได้
แผ่ว
นะครับประมาณกลึงปอกได้เดี๋ยวเราจะปอกแล้ววัดขนาดตัว x อันนี้เรียบร้อยแล้วแกน Z เราได้แล้วหน้าสัมผัสได้แล้วสัมผัสชิ้นงานเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกมันจะเซตทั้งความยาว tool และ เซตทั้ง ชิ้นงาน
ชดเชย
เซต Z work ชิ้นงานวิธีการเข้า ให้เข้าไปที่ set offset
ออฟเซ็ต
ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ตรงไหนไม่รู้แรกๆมันอาจจะเข้ามาอยู่ที่ geometry เนี่ยหน้าเนี้ย
เลื่อนหา
มันน่าจะอยู่หน้าเนี้ย อาจจะอยู่หน้านี้ให้เราเลื่อนหาจนกว่าจะเจอคำว่า work shift work shift เราเลื่อนเข้ามาที่ Z ตัวนี้
เดินหา Z
แล้วพิมพ์ 0
0
พิมพ์0นะครับพิมพ์0แล้วก็
input
input นี่ นะครับ input นี่ไม่ใช่ input นี่นะมันจะมีบวก input กับ input ธรรมดาแล้วก็ input ตัวนี้นะครับใช้ input หน้าจอ input
ปึ๊บ
ค่าตัวนี้จะเปลี่ยนไปถ้าเราอยากรู้ว่าถูกต้องไหมให้มาเข้ามาที่ position Z เป็น0นะครับ Z เป็น0กลับมาที่เดิม อันนี้เรา set work แล้ว อันนี้เรียกว่า set work work เนี่ยตัว W work ต่อไปเราจะทำการเขาเรียก offset tool offset tool ก็คือเซตความยาว tool นะครับเข้ามาที่ offset มันจะมีคำว่า wear wear หมายความว่าชดเชย geometry คือวัดความยาวให้เราเลือกไปที่ geometry นะครับ tool นี้เป็น tool ที่1ถูกต้องไหม tool ที่1ก็คือ G1 เนี่ย เราพิมพ์คำว่า Z 0นะครับ Z 0แล้วก็ mission ปึ๊บค่ามันจะไม่เปลี่ยนเดี๋ยว tool 2มามันถึงจะเปลี่ยนค่าที่ tool 2อันนี้ได้ Z แล้วทีนี้ต่อไป x ให้เราทำการกลึงปอกไปเลยหนึ่งครั้ง เปลี่ยนเป็น Z กลึงปอก ดูนะกลึงปอก กลึงปอกไปเลยหนึ่งครั้ง
ไอ้ติ๊กแบบเวอร์เนียมาอ๋อมีแล้ว
นี่ครับจะปิด
งานเข้า ต้องเซตใหม่อีกแล้ว อ๋อไม่ต้อง
กลึงปอกให้อยู่ในระยะ
ลึกไป
ที่สามารถกลึงให้สามารถวัดได้ผมระยะประมาณนี้ ระยะประมาณนี้ผมจะไม่ถอย x เพราะตรงนี้จะเป็นระยะที่เราต้องจำว่าระยะนี้คือขนาด diameter เท่าไหร่
ต้องไปกรอก
ดังนั้น Z แกน x จะไม่ถอยผมจะถอยแค่ z ออกไปเพื่อให้จำขนาด x ทีนี้ถอยเราถอยว่าได้เลย ถอยออกไปไกลได้เลย ปึ๊บโอเคปิดประตูไม่ต้องปิดประตู reset ครั้ง วัดขนาดความโต
เอาเวอร์เนียมาวัดความโต
วัดตัวนี้วัด
วัดให้ชัวร์นะเราจะจำค่านี้ไว้ เวลานั่นอ่ะ วัดแล้วอ่านบนเครื่องไปเลย เปิดประตูไปอีกได้ไหม วัดแล้วอ่านที่เครื่องแล้วเราก็จำเลขแล้วก็มาต้องมากรอกตรงออฟเซ็ต เอาให้ชัวร์เลยนะทศนิยม2ตำแหน่ง ก็ต้องดูให้ได้อ่ะ โรงเรียนวัดมาแล้วอ่ะ
ถ้ามันวัดยากก็ถอย tool เอาไปอีกเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์คมถอยทูนให้อีกหน่อย
มันก็ถอย tool เอาไปอีกเนี่ยให้วัดได้ มันขยับได้ก็ขยับ
เอาชัวร์หน่อยเพราะว่างานเราจะเพี้ยนตอนที่เราวัดตรงนี้แหละมันเป็นการเซตอะ ถ้าเราวัดค่าผิดงานที่เราได้อาจจะผิดด้วย เท่าไหร่ ช้าจัง ฮะ
32
จุดสามก็จุดสาม มันต้องประมาณ36 37 38เลย เท่าไหร่
7.4
ฮะ
37.4
37.4จำไว้แก
3,000ด้วยอันนั้นอ่ะ
แกนคม
3,000 กว่าด้วย
แกน x
แกน x เลื่อนไป x เลยครับไม่ต้องเลื่อนอะไรพิมพ์ไปเลย x เท่าไหร่ ใส่ x เท่าไหร่เมื่อกี้วัดได้ขนาดเท่าไหร่ มิชวล
มิชวน เอาพอเซตแกน x เรามาพิมพ์ตรงนี้ไปเลยไง
ใช่แกน x แกน z แค่นี้ครับอันนี้คือการ offset tool เมื่อกี้แค่ set work นั้นทุกคนต้อง set work แล้วก็ set ของอันนี้ด้วยทุก tool ก็จะมาทำแบบนี้ สมมติเปลี่ยนนี่
แล้วหน้าเมื่อกี้เราไม่ต้องเซตแก
ไม่ต้องเซต
น x
ไม่ต้องเซต ถ้าเปลี่ยนชิ้นงานเปลี่ยน tool ที่สองก็ต้องมาแตะแต่นี้จะเปลี่ยนเป็นแตะแทน เพราะเมื่อกี้ปึงคือเวลาเรากลึงเนี่ยมันก็จะลดไปเรื่อย Z มันก็จะถูกหายไปเรื่อยนั้น tool ที่สองจะใช้วิธีการแตะ แล้วก็พิมพ์ Z 0เหมือนกัน x
พิมพ์ที่หน้านี้เหรอ
ใช่ x ก็ต้องมาตอกก่อนแล้วก็วัดขนาด เรียบร้อยโปรแกรมนี้ใช่ไหม โปรแกรมนี้ใช่ไหม auto
กด auto
Single box
สิ่งที่บอกอยู่นี้ ตัวนี้เปิดคู่
กราฟิก
เอากราฟิกเลย กราฟิกนี่
Cycle start
ใช้สถานเวลานั้นที่อาจารย์คมเคยบอกอะใช้2 นิ้วเนาะ สายตาดูโน่นแล้วมือก็
ตาดูที่ชิ้นงาน
ตาดูชิ้นงานเปิดอันนี้กดหยุดเขาเรียกอะไรนะ feed hole
ปิด unlock ปิดสกรูให้แน่น ทำไม
กดไปเรื่อยๆมันเล่นทีละบรรทัดค่อยๆไปอะ
ฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด ไม่ได้คุณเอ็ม ปีกรอบต้องเปลี่ยน
จบเลย น้ำเปิดหมดแล้วดูไม่เห็น น้ำอย่างแรง เบาได้ป่ะจังคมหรือต้องอย่างนี้
เบาแล้วต้องล็อกได้เลย
แป๊บนึงนะ เบาน้ำก่อน เอ้าที่มันเบาเองแล้วอะเป็นไรวะ เป็นไรว่าจังหวัดเนี้ย
จับเท่าไหร่พี่จับ70 60
จับ60 70ได้อะ
ก็น้ำ60
ผมตัดยาว150มา
จับยาวเท่าไหร่
จับยาว60
งานก็60ดีทุกคนเลย
ไม่ใช่จับออกมาเหรอ
ยื่นออกมา
เอายื่นออกมา80เหลือ20อ้าวเหี้ยมาอีกแล้วน้ำ
ตอนไหนมันไหลมันไปได้ก็จะใช้ได้
เดี๋ยว เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องถูมันเป็นทุกวัน
เนี่ยมันพิซซ่า
อะไรนะ เออช่างมันเถอะมึงก็ดูฟังเสียงเอา
ไม่อยากเห็นก็เอาผ้ามาเช็ดนี่
เออ แต่ผ้ามาอันนึงจิรัตเอ้ยไอ้ใครวะจิรัตอะไป ที่ไหนก็ได้ตลาดมั่งที่ผาย ตลาดผ้ามั่ง ผ้าอยู่เนี่ย ดูมาไอ้ติ๊กออกมาดิ เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง ยังไม่ต้องกดอ่ะกูจะเช็ดให้ ผมว่าถ่ายวิดีโอด้วยนะ พอได้ปะเอาดิ เกิดอะไรขึ้นกดหยุด แดกยังอ่ะ แดกแล้วแผ่วๆ ต่อเลย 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 ทำไมน้ำไม่ไหลแล้ววะ เดี๋ยวให้มันพ้นอันนี้ไปก่อน ต่อเลย สังคมน้ำไม่ไหลแล้วอะหาน้ำมาเติมไหม